แปงพับเป็นหรือเปล่า
โธ่เจ้าหนู
ไปฝึก
อ้าวอ้วนคุณก็มีเหรอ
ผมหยิบมาจากกล่องคุณอะ
ทุกอย่างจะต้องมีการซ้อม
ใช่แบงค์พูดถูก หูจรวดของมันจ้าบหลาย
ทำไมของเราสู้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เริ่ม เย้
เฮ้ยตอนมันหายไปไหนอะ
เอ้าก็มันบอกว่าจะไปเอากระดาษ
ทำไมแถวนี้ไม่ประกวดวาดภาพหรือไง
โอ้ยมันจะเอามาล่อนจรวดหน้าอย่างมันอะวาดรูปสวยหรือไง
พี่ต๊อดมาช้าเพราะไปซื้อกระดาษมาให้เพื่อนๆอยู่นะครับ
ฝีมือวาดภาพยังกับไก่เขี่ย
โอ้ยไก่เขี่ยสวยไปต้องไส้เดือนเขี่ย
พวกคุณสองคนพูดถึงใครอยู่ครับ
ก็ตอดไง
ต๊อดอยู่นี่
อุ้ย
ฮะเป็นยังไงคนวาดภาพไม่สวยแล้วชอบพูดฮะ
โอ้ยเมามันบอกให้แป่งพูด
เมาค่ะ
ชอบบูลลี่คนอื่นเหรอฮะ ตอนนะเห็นพวกเด็กเกรียนอ่ะชอบพับจรวดด้วยเดี๋ยวเราเอาไปแข่งกับมัน
เออเป็นความคิดที่ดีนะตั้งแต่เองเกิดมา
เกิดมาได้ทำเรื่องดีๆดีแล้วตอด
พูดเยอะ แทมเยอะพับที่แรงๆที่สุดนะใช่ไหมแปงพับเป็นหรือเปล่า
โธ่เจ้าหนู
เฮ้ยตอดแบ่งมันพับไวมากเลยอะ
โอ้ยแล้วตัวเองจะไปนั่งมองมันทำไมล่ะก็พับสิพับเป็นหรือเปล่า
มาแล้วจรวด เอฟ วัน ของแป๋ง
เขามีแต่ เอฟ สิบหก ไม่ใช่หรอ
อย่ายุ่งเฮ้ยเรียนแบบอะ
ไม่ได้เรียนแบบของพี่ต๊อดเสร็จแล้ว ของแป่ง เอฟ วัน ใช่ปะของพี่ต๊อด
อืม
เอฟ ทู
แล้วเมาอ่ะ
ดาดเป้าดาดเป้า
โอ้ยเขาให้พับจรวด
ติ้งนองเสร็จแล้วไวเหมือนโกหกใครพับให้แหว
ใครพาไพ่แหว
นี่ตั้งชื่อให้ว่าจรวด เอฟ ทรี
ไม่มีสมองเรียนแบบกันหมด
อืมเรามาเป็นแก๊งไง
ทุกอย่างจะต้องมีการซ้อม
ใช่แบงค์พูดถูก
ต่อทำไมไม่รอสัญญาณก่อนนะ
รีบ
และไม่ใช่ว่าไปไกลเลยนะทิมอยู่เนี่ย
หยิบมาเลยนะรอสัญญาณ
เออก็พูดดีๆสิเสียงดังทำไมอ่ะ
ทีละคนน่ะรอสัญญาณเดี๋ยวเมาเริ่มก่อนสามสองหนึ่งโอ้ยอีกแล้ว
อ่ะรอบนี้ดีๆแล้วไม่แกล้งแล้วโอเคนะสามสองหนึ่งไป
เอ่อทำไมของผมไปข้างหลังอ่ะ
กากแล้วของต๊อดอยู่ที่เดิมกาก แค่นี้พวกเราก็พร้อมที่จะไปสู้รบกับพวกมันแล้วเว้ย
แข่งก็พอ
จะไปรบที่ไหน
ณสมัยนี้ผมได้มีปืนยิงจรวดรุ่นใหม่ อ้าวอ้วนคุณก็มีเหรอ
ผมหยิบมาจากกล่องคุณอะ
แกะก่อนได้ไงอ่ะ
อยากเจอก็ได้เจอแล้วเว้ย
พวกมันไม่เห็นสนใจเราเลยอ่ะ
มันยังไม่เห็นจรวดของพวกเรามากกว่า
ถ้าเห็นแล้วมันจะร้อง
ร้องว่า
กระจอก
ไหนไหนเจ้าอ้วนก็หยิบเครื่องบินออกมาประกอบแล้วช้างก็จะหยิบปืนออกมา
อยู่นี่
ไม่เป็นไรขอหยิบคู่มือก็แล้วกัน
หายเหมือนกัน
อยู่นี่
อย่างน้อยได้ถือกล่องก็ยังดี
ขึ้นลำเตรียมยิงจรวด
ระหว่างนี้พวกฉันจะแกะขนมกิล
หูจรวดของมันจ้าปลาย
ทำไมของเราสู้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อย่าดูถูกตัวเองของเราอ่ะล่อนไกลกว่าเว้ย
เจ้าเนี่ยมันขี้กลัวกลับบ้านไปเลยปะ
เลยเมากลับบ้านอีกแล้ว
อืม
พร้อมเตรียมยิง
โอ้โห เทียบกับของเราแล้ว
ไกลกว่า
ไม่หล่นอยู่ตรงนี้
อย่าไปกลัวดิตอนเราเอาจริงอะไกลกว่าเยอะ
มาไม่มั่นใจอะ
นี่ดูนะแป้งจะออกไปฉายแสง ดูนะเว้ยเจ้าอ้วน
เดี๋ยวดูของผม
พวกมันแข่งกันไปแล้วเราก็กิน เฮ้ย
ขอตอนกินด้วย
ไปไกลๆไปตอส
นี่ชายเราสามารถดึงข้างล่างได้นะ
คุณเพิ่งรู้อะดิ
ผมแค่มองไม่เห็น แล้วก็สไลด์ตามเข้าไป
ของแป้งก็ดึงเหมือนกัน
ครั้งที่หนึ่งเจ้าอ้วนไกลกว่า
โอ้ยห่างกันนิดเดียวเองอะ
ต่อไปพี่ตอด
น้องน้องมีอะไรหวานว่าในพี่กินสักอันไหม
น้ำตาลหน้าปากซอยไปซื้อกินเอาดิ
ไม่น่ามาถามเลย
น้องๆคิดจะแข่งกับพี่อะถอนตัวทันนะ
อืมตอนไม่ชอบหมอฟัน
ถอนตัวไม่ได้ถอนฟัน
ครั้งที่สองเจ้าอ้วนไกลกว่าอีกแล้ว
ต่อทำไมของพวกเราไม่แรงเลยวะ
สงสัยต้องติดมอเตอร์แล้วก็ไอพ่นอ่ะให้มันพุ่งขึ้นฟ้า
เออว่ะ
แต่เดี๋ยวต่อต้องไปเรียนวิศวกรก่อน
โอ้โหกรรมกรนะดิ
เพื่อนของผมอาจจะไม่ได้เรื่องนะ
คุณก็ด้วยดิ
โอ้ยเมาอ่ะมือโปร
พนันกันไหมเมาอ่ะไม่ได้ไกลหรอก
เฮ้ยการพนันไม่ดีไม่ดีตอนไม่เล่นไม่เล่น
เมากลับบ้านก่อนไหม
เฮ้ยเพิ่งจะออกมาให้กลับอีกแล้วเหรอ
บอกแล้วให้กลับบ้านไป
เฮ้ยอย่าขำ
เฮ้ยพวกเราไปหาเกมที่แข่งและชนะพวกมันกันดีกว่า
โอเคโอเคปะปะปะ
มาใหม่นะจ๊ะหนู
เอ้ยเมาลูกไรอะ
สมโอสมโอ
ใช่เออ
อืม
แล้วแป่งไปไหนอะ
เห็นมันบอกว่าจะไปเตรียมเกมที่ชนะเด็กเรียน
โอเคโอเค ครั้งนี้ละเว้ยมันจะต้องไม่ดูถูกเรา
ใช่มันจะต้องไม่ดูผิด
เฮ้ยอะไรดูถูกแปลว่าบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเจ้าสองตัวมันไปรอตรงไหนอ่ะ อยู่โน่นกันนี่เองทดสอบความแม่นหน่อยดีกว่า นี่แน่
มันไปไหนของมันเนี่ยเจ้าแปง
เออนั่นดิ
โอ๊ย
นี่แน่
โอ๊ย
นี่แน่
โอ๊ย
ใครวะ
เออนั่นดิเฮ้ยหรือจะเป็นส้มโอล่อนใส่หัวเรา
เออนั่นดินี่ไง
โอ้ยล่วงมาได้ไงวะ
นั่นดิ
โอ้ยเก็บของหน่อยเว้ยเก็บของหน่อยเว้ย
เก็บไรอะเก็บไร
เก็บลูกบอลไงที่ปาใส่หัวพวกเองอ่ะ
เจ้าแป้ง
เจ้าแป ง
โอ้ยทำอะไรเนี่ย
แล้วปลามาทำไมฮะ
โอ้ย
มันเจ็บนะรู้ไหม
ก็เนี่ยเกมของวันนี้ พวกมันไม่มีทางรับได้หรอกพวกเองสองตัวปาเข้ามาได้เลย
เออว่ะพวกเราก็ปาไม่ได้เหมือนกัน
ถุยแล้วพวกเราจะชนะได้ยังไงล่ะ
เบาๆดิเบาๆน่ะเห็นไหม
Yes โอ้ยในทีมก็จะมีตัวภาระแบบนี้แหละ
เออไม่แต่ว่าเข้าสองก็ชนะแล้วไง
มาฝึกเยอะๆเร็วหยิบไป
มามามาฝึกเยอะๆเข้าเมา
เอ้าเรียกชื่อทำไม
ไปฝึก เบาๆสิเบาๆ เนี่ยดูดูนะดู เห็นไหม
เออขออีกเทียขออีกเทีย
เออเออไปไปฝึกไป
เอ๊เข้าแล้วเว้ยลูกหนึ่ง
แล้วลูกสุดท้ายอ่ะปลาใส่ไหลทำไม
ตั้งใจ
เอ้ยเอ้ย
รีหยุด อ้วนหอมแกดิ ถ้าฉันยืดมือมาตรงนี้
ฉันก็ปาเข้าปั๊บตรงนี้
ถ้าฉันยืดมือมาตรงนี้
ฉันก็ปาไปตรงนี้
อุ้ยอย่างเจ๋งเลยอ่ะง่ายกว่าของแปงอีกแล้วพวกมันไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะมันยังไง
เมาขาได้
เองตั้งใจ
เฮ้ยแปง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 ของพวกมันอ่ะปาปุ๊บติดปั๊บเลย
ติดอะไร
ดู
ดูนะเขาจะโชว์การปั๊บปุ๊บติดปั๊บ
โทษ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 ปาผิด
ไม่เห็นจะติดตรงไหนเลยตอส
ติดสิเมื่อกี้ตอนเห็นติด
เมื่อกี้ผิดพลาดรอบเนี้ยจัดเต็ม
น่ะเห็นไหม
สู้ของเราได้ไงเฮ้ยเด็กเกรียนแข่งกัน
ก็มาดิครับ เพื่ออะไรอ่ะ
ลูกเดียวตัดสิวทีมไหนรับได้ชนะเลย
โอเค เอเค
มั่นใจในตัวเพื่อนว้อย
ฉันไม่มั่นใจ
สามสองหนึ่ง fish
อะไร
ปลา
อ๋อ
เริ่ม
ไม่ได้เรื่องขอเปลี่ยนคนปลาครับ
ของฉันไม่ต้อง
เมาเมามีอะไรจะบอกเอาผ้าออกแล้วมันจะดูดติดปั๊บเลย
จริงเหรอ
เออจริง
ชายดีๆนะชาย
ไม่กวนใจอะไรมันอ่ะ
เอาผ้าออก
ไม่ต้องเถียงกันสามสองหนึ่งรัน
อะไรอ่ะ
พูดผิดพูดผิดสามสองหนึ่งเริ่ม
เย้ ตอนผมถือดีๆนะแต่แป้งมันแกล้งอ่ะ
โอ้โหดังโป๊กเลยเอ็งไปแกล้งเพื่อนทำไม
มันหลุดมือครับ
แน่ใจ
ผมไม่ถือแล้วครับ
ถือไปเองเดี๋ยวตอดไปเอง
โอเคตอดป่า
สามสองศูนย์
อะไรหนึ่งสี่
อะไรโทษโทษโทษสามสองหนึ่งเริ่ม
เย้
มาเนี่ย เห็นไหมอย่าปาใส่หัวเพื่อน
แล้วพวกเราชนะไหมล่ะ
ก็ไม่ชนะไงแต่เพื่อนไม่เจ็บ
คุณเห็นไหมชายเมื่อกี้
ไม่อะเมื่อกี้ผมมองไปทางนู่น
ไม่เป็นไรคนดูเห็นอยู่โถ่ยตอนขอเลยดิ โยนยังไงวะมันไม่ติด
เอ้าเอ้าทำไมไม่วิ่งแบบเขาอ่ะ ลืม เอ้า มันแย่งผม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย่เข้าแล้ว
ปะปะปะ
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
สมัยก่อน VS สมัยนี้
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ